G2GPlay เว็บคาสิโนออนไลน์อันดับหนึ่งของไทย ขอชี้ช่องทางที่คุณสามารถสร้างรายได้อย่างมหาศาลด้วยลิงก์ลับทรัพย์ เพียงคุณสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกร่วมกับ G2GPlay ทำการเข้าสู่ระบบและกดที่แนะนำเพื่อน จากนั้นให้คุณกดคัดลอกลิงก์ที่ช่องแนะนำเพื่อน เมื่อได้ลิงก์มาแล้ว ให้คุณนำลิงก์ที่ได้ไปโพสต์ยังโซเชียลต่างๆ ที่คุณมีในมือถือไม่ว่าจะเป็น Facebook Line หรือ Instagram เมื่อเพื่อนของคุณกดสมัครเข้ามา และมียอดการเดิมพัน คุณก็จะได้รับส่วนแบ่งจากยอดการเดิมพันของเพื่อนทันที นี่ก็คือวิธีง่ายๆ ที่คุณสามารถสร้างรายได้แบบมหาศาล โดยที่คุณไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียว ที่สำคัญคุณสามารถถอนเงินได้ตลอด 24 ชั่วโมงอีกด้วย อย่ารอช้า อย่าคิดนาน รีบสมัครเข้ามาเป็นสมาชิก และแชร์ลิงก์รับทรัพย์ให้กับเพื่อนของคุณ แล้วมาเป็นเศรษฐีคนใหม่ไปกับ G2GPlay เว็บคาสิโนออนไลน์อันดับหนึ่งของไทย